คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า 18 ปี จัดทำเพื่อความสนุกและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดกรุณาดราม่าอย่างมีสตินะขอรับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับ ก็ morning ด้วยนะครับทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับก็ ตอนนี้เศรษฐีมาไวหน่อยนะกันนะครับทุกคน <laughs> มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา6โมงเช้าเลยนะครับทุกคน6โมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนาะก็มาดูกันนะครับว่าวัวมันจะทำงานตั้งแต่เช้าหรือเปล่านะครับจะโดดจะดีดหรือไม่ นะครับเกมนี้ก็เป็นเกม Fortune Ox นั่นเองอยู่ในค่าย PG นะครับหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าวัวทองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเศรษฐีก็เอามา 3,000 นะเดี๋ยวเอาเบ็ดอะไรก่อนดีอะ เบ็ด28แล้วกันนะไม่เอา18แล้วระดับ 3,000 นี้นะครับผม บอกเลยโอเคดอกแรกก็140แล้วครับทุกคน มาดูว่าวัวทำงานดีหรือเปล่านะ ไม่เคยเล่นเช้าอยากจะมีโมเมนต์นี้บ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวแอดก็จะหาเวลาแบบก่อนจะไปทำงานข้างนอกหรือไปธุระข้างนอกเนี่ยอาจจะมาเล่นเช้าๆนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันบ่ายๆแล้วก็เย็นมืดอะไรอย่างนี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเฮ้ยส้มมาหรือเปล่า คูณ10ไปดิครับดอกนี้ ตวบเขาให้ 1,400 แน่นอนนะครับผม รางวัล super mega นะครับนั่นไงมาเช้าก็ปังได้นะ <laughs> โอ้สุดจัดนะครับผมเอาก้อนทองมาอีก3ก้อน280ครับ ได้ค่าข้าวแล้วนะเนี่ยถ้าจะเลิกก็เลิกได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้แอดจะประกาศ ผู้โชคดีนะครับรางวัลละ200 บาทนะแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เป็นกิจกรรมทายเลขท้าย2ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะขึ้นไว้ให้นะครับทุกคน บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับติดตามแอดนะครับผม เอาสัก1,000ไหมอะ <laughs> ไปต่อดีกว่านะ เผื่อมันจะได้มากกว่านี้นะครับทุกคนเพราะว่า นี่ก็ถือว่ามาสวยนะไม่ได้โยนนะครับเมื่อกี้ เนี่ยดูซิว่าถ้าเราไม่เลิกมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เอ้าดอกนี้โยนครับ เช้าเช้าก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ถ้าติดใจเดี๋ยวจะตั้งนาฬิกาปลุกมาเล่นเลยนะครับไม่ใช่นะครับผม <laughs> ก็เกินไปแบบนั้น เอ้ยก็ยังไม่ได้นะครับ ขอตัวแพงๆก้อนทองมา โหถุงเงินนะครับ ถุงเงินก็ได้อยู่นะถ้าเต็มๆยังไม่ได้อีกสงสัยจะได้ตัวถูกได้ส้มอีกแล้วปะเนี่ย ส้มอีกแล้วปะเนี่ยส้มอีกแล้วปะเนี่ยยังครับ เอาแล้วไงโคตรลุ้น ส้มแน่นอนถ้าแบบนี้ เต็มด้วยเต็มไหมไม่เต็มด้วยโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โยนทั้งที ไม่ให้คูณ10หน่อยเหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ โยนไหมโยนอีกดอกไหม อะไรมันจะโยนง่ายขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ก็ไม่ได้โยน เหลือ 3,500 แล้วครับกำไรก็เริ่มจะไม่มีแล้วนะตอนนี้โอ้โหเรือมา ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้บ้านใหม่แอดนะครับมันมีเรือด้วยนะครับทุกคนก็มีคลองด้วยนะครับผม ติดกับลำคลองเลยก็ขออภัยด้วยแล้วกันหากมีเสียงรบกวนเข้าไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่าแต่แอดได้ยินอยู่นะเต็มๆเลย <laughs> ก้อนทองไม่มาเลย ก้อนทองมาข้างนอก6ก้อนจะได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย ตอนนี้ กำไรกลับไปแล้วนะครับทุกคน ขนาด เล่นยากจังเลยเนี่ย โอ้โหเท่าทุน เพิ่มเบ็ดแล้วกัน ตอนแรกว่าจะเอาแค่28ไม่ได้แล้วครับทุกคน เอาเป็น เท่าไหร่ดีวะเนี่ย36ก่อนอะ เบ็ด36ก่อนนะครับ รัวไปดิรัวไปดิ อ่างเปา200ครับ เอ้ยได้ก้อนทองจนได้ครับผม กี่ก้อนวะเนี่ย โอเค ถึงพันไหมทุกคนถึงพันนะครับ1,080ได้ไป3ก้อนกับ2ตัว Y นะครับผม โหเอาเป็นว่าแบบ กำไรนิดหน่อยก็เอาละเอาสักเนี่ยกำไร900ก็พอแล้วนะครับทุกคน <laughs> เอาไหม โอ้โหดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับเอาทุนมากมาแลกกำไรน้อยเนี่ยมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็ทำได้ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าว่าเราเอาทุนน้อยจะเอากำไรหนักๆเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะก็ แอดว่าเอาตังเนี่ย กำไร900เนี่ยไปหาอะไรกินตอนเช้าดีกว่านะครับทุกคนก็ได้ค่าข้าวแล้วนะอย่างน้อยๆก็มีเก็บนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนแอดไม่เล่นต่อนะเดี๋ยว เอาพอดีไหมมี bet 15ไหมไม่มีนะครับมี bet 16เนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็แอดก็กลัวว่ามันจะไม่ได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นอีกนะครับเดี๋ยวเป็นเศรษฐีต่อไปนะครับทุกคนก็ยังไม่รอบนี้คือยังไม่หมดนะครับผมก็ได้มากำไร900นะพอประมาณนะครับเบาๆไปก่อนยามเช้าเดี๋ยวแอดเล่นอีกนะครับเดี๋ยวเล่นต่อ ก็ เกมนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับไอ้วัวลูกพ่อนะ <laughs> ทำให้ได้กำไรไปในยามเช้านี้นะครับทุกคนก็เบาๆไปนะ โอเคก็ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รุ่นกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวแอดจะปิดกิจกรรมนะครับน่าจะประมาณ ไม่เที่ยงก็บ่าย จะประกาศแล้วนะครับผมอยู่ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นเพจให้นะครับผมก็รอบที่แล้วลืมนะลืมขึ้นเพจเฉยเลย <laughs> ไม่ได้ลืมเฉยอ่ะก็คือว่าแอดก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วแต่แอดก็คิดว่าโพสต์ไปแล้วนะครับทุกคนแต่ที่ไหนได้ยังไม่ได้โพสต์เลย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้ไม่พลาดแล้วขออภัยด้วยรอบที่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะครับบายครับผม